จ้าเพื่อนๆ ป้าต๋อยเก็บสาหร่ายมาได้ สาหร่ายริมทะเล สาหร่ายเนี่ยสาหร่ายทะเล กินได้ อันนี้ที่ใบมัน เยอะนี่ก็ค่อนข้างจะแก่แล้วนะแต่ก็กินได้ นี่ป้าต๋อยล้าง อันนี้อ่อน ล้างสองสามน้ำแล้ว ล้างสามสี่น้ำจนกว่ามันจะสะอาด แล้วก็ลวก ป้าต๋อยล้างสามน้ำแล้วเนี่ย ต่อยล้างสามน้ำแล้ว จะลวกมีน้ำพริกอยู่ ป้าต๋อยจะลวกสาหร่ายจิ้มน้ำพริก น้ำเดือดแล้ว เอาสาหร่ายลงลวกเลย เพื่อน เคยกินไหมเคยกินไหมสาหร่าย เนี่ยเห็นไหม พอเราใส่ในน้ำร้อนเห็นไหม เขาก็จะเขียว คือเขาตายอ่ะ เขาตายแล้ว ตอนยังเป็นสีน้ำตาลคือเขายังเป็นอยู่ เขายังไม่ตาย แต่พอโดนน้ำร้อนเขาจะกลายเป็นสีเขียวเลยเพื่อนนะ อร่อย ถ้าใครฟันดีๆนะ โอ้ย จิ้มน้ำพริก อร่อยอร่อยกรอบกรอบมันกรอบกรอบกรุบกรุบอ่ะถ้าคนฟันดีนะโอ้เคี้ยวกรุบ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 อร่อยมาก เดี๋ยวเราก็ตักใส่น้ำเย็น ปิดฝาเดี๋ยวตักใส่น้ำเย็น โอเค บางอันก็เขียว บางอันก็ไม่เขียว คือเขาไม่ได้สดซิงๆอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาสดสดซิงๆที่ว่าพอ พอลมพัดขึ้นมาแล้วเราไปเก็บเลยอะไรแบบนี้เนาะ มันจะเขียว พอเราลวกแล้วมันจะเขียวสวย แต่นี่คือมันน่าจะมาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ เขาก็แบบว่าไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ก็เลยออกสภาพนี้ ได้แล้ว ตักแช่ในน้ำเย็นเลย เดี๋ยวล้างให้น้ำเย็นอีกทีนึง คือไม่สดเท่าไหร่ เพราะป้าต๋อยไปเห็นตอนเช้าแล้ว เมื่อวานป้าต๋อยไม่ได้ไปนี่เพิ่งไปเมื่อเช้า เขาขึ้นมากลางคืนแน่เลย ถ้ากลางคืนเราเราไปเห็นถ้าไปออกทะเลออกอวนออกอะไรแบบนี้ถ้าเราเจอกลางคืนเก็บกลางคืนนั้นเลย แล้วก็เอามาลวกก็จะได้สดเขียวเลย มันจะเขียวเขียวตลอดเขียวทั่ว อันนี้มันไม่สดเท่าไหร่มันก็เลยไม่เขียว ก็อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆ ใครไม่เคยกินถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ทะเลนะ เจอสาหร่ายแบบนี้นะ เอามาลวก จิ้มน้ำพริก ทำน้ำพริกกะปินี่แหละ คนฟันดีๆ โอ้ยกิน อร่อยเลย นี่พอได้เคี้ยวแล้ว เขายำก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ย สาหร่ายเนี่ยเขายำ หั่นยำ อร่อยไปเลย โอเค กินข้าวกับสาหร่าย กินข้าวกับน้ำพริก สาหร่าย ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะเพื่อนๆ ตามตลาดเขาก็มีขายนะ ถ้าหน้าสาหร่ายขึ้นเยอะๆ เขาจะเก็บไปขายถุงละสิบบาท ยี่สิบบาท อะไรก็ว่าไป โอเค สาหร่าย สาหร่ายทะเล แบบนี้กินได้ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ อาตายขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ คลิปนี้ ใครยังไม่เคยกินก็ลองกินดูนะ อร่อยอร่อย คลิปนี้ป้าต๋อยฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า